เออได้แน่ได้แน่ ดูตั้งนอกหรือตั้งใน นี่ ทำยังไง ปลายังไง เออได้อยู่ได้อยู่ ปลาอะไรเอ่ย ปลานีเรือปลานีเรือปลากระดีปลาเจ้า วงปลากระดีเจ้า มาดูหน่อยอ๋อปลาหันอะไรอยู่ในเรือแหละอ๋อ ดูอ๋ออยู่ในเรือพระเจ้า ปลาเจ้า สุดยอดสุดยอด ขอบคุณเจ้าโอเคค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า เจ้าวันนี้หญิงหนึ่งปลามาเก็บบรรยากาศบ่อเมาแล้วเจ้าเนาะที่บ้านหนองปลาไหลบ้านดูเจ้า เป็นห้องหนองปลาไหลเนาะบ้านดูเจ้าเจียงไฮ้เนาะ ตอนนี้ ตี 5ไปยังมา6 โมงแต่เจ้า ตอนนี้เริ่มหากันแล้วเนาะหญิงหนึ่งก็เพิ่งจะ วางจำไปเจ้าเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันเนาะจะม่วนจะมานก็เจ้า เริ่มแจ้งของแล้วนะเจ้าเนาะ มาลุ้นปลากันเจ้า ตั้งนี่บอกค่อยมีคนนะเจ้าเนาะคนไปอยู่กันตั้งปุ่นนี่หมด <laughs> เขามาลุ่นป่าน้อยเจ้า ถ้าไผได้ตัวใหญ่เขาก็ไปทายมันเอา นี่ก็ป่าน้อยเดี๋ยวคนเด้อ ขนาด หิมหิมนี่เปียงอกอยู่
ไอ้ผม เอาแห่มาลงนะ
เจ้าน้องเมานี่ของทีมงานน้องหนิงกับน้องโจไม่ใส่นะเจ้าเนาะ มารุ่นมาม่วนเดี๋ยวคนเจ้าอ่ะรุ่นกันต่อค่ะ หญิงหนึ่งยก ไปป้นเปียงคอนะ <laughs> เดี๋ยวกันเด้อ น้ำลึกน้ำลึก ดินน้ำหูป่าเล่มมาใกล้ ยืนจะได้ก็บดี ประมงใช้ฟังเนี่ยพอถอยหลังมันหน่อยใช่ไหม ถอยมาเห็นน้ำก็ติดหญ้าเนาะเจ้าเนาะ
ก่อนนี้บ้านเรา
ไปตั้งหน้าก็ยกบ่แปะ
ห้ามเลยให้ขาดเลย
เก๋มัน
น้ำลึก
ห้ามกับเสียหมด จะเป็น
กะจะทายคนอื่นเปิ่นก็อยู่ไกลกันให้หมด
หัวนี่เฉพาะรถเครื่องเตียวอย่างเดียวนี่เข้าใจที่เตียวของขยะมาฝั่งเขาจะมุ่งไม่โค้เกียมตรงนี้นะ
บ่ค่อยมีคนเลยเจ้า
คนตะคอนนะพูดเห็นหมด
เนาะคนนครปุ่นเนี่ยหมด
พูดหมอเศร้า พูดมันเลิกอย่าง
ป่าใจ
ว่าเขาจอมเว็บได้มาพูดหน่อยใหญ่เนาะ
น้องพุ่นเนาะได้น้องพุ่นเนาะ
จ้า แต่ว่าหันตั้งหิมนี่ก็ออกขนาดนั้นจะไหนเนี่ยออกอยู่นะ
ขามันก็ออกอยู่หน้าฟ้าได้แบบนี้เนี่ย
ตัวใหญ่ก็ออก ก็เอาปะน้อยนี่นะถึงลงหิมนี่นะ
นอกจาก เป็นแน่เนาะ มาเป็นแน่อีหัวเนาะ
<laughs> เจ้า
เอามาเต็มแน่ไปอีหน่อย
มันต้องเตะ ดูต่างไปอะเนาะ
บางทีก็ไม่ยังต่ำเลยวะเนาะ เลิกนะ
เอาหน้าหมันอยู่ตั้งใดนี่ ปีนพอแล้ว <laughs> เงียบไปเลยละ ร้องนานี่พอแล้ว
ใช่งั้นมันจอมเวท มาได้ป่านี่ผูกมา มาตัวได้ป่าใหญ่ ไอ้แปลงเงินหมดหามาขับ
ปุ่นเริ่มเอ๊ะอย่างกัน เดี๋ยวรอเรือมาใกล้ๆกันเจ้าถึงจะมีรุ่น
ตอนนี้ผมพอเลิกรับปุ่นนะ นี่เต็มจีร่วมหัวสักหน่อยได้ฮะนะ
มาแต่เพ่พองแกเพ่ง่อมอ่ะ
แต่ป่าบ้านี่ปีนักขนาดนี้นะ
อืม ป่าบ้าอะไรเจ้าเลย
เขียวลึกๆงั้นพอมานี่นะ
อืม
ปลาสวายไข่ต้ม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 บอกคืออะไรหรอน้ำแข็ง
มันแบบมันแข็งเนี่ยแต่ป้าบ้ามันกินได้ไหม
ตอบ ตอนตามเหตุว่าจะอย่าง อะไรใหญ่อะไร
มันลึก
ต้องทำอะไรก็ได้ เพราะว่า คนที่มือของไป ต่อไป อ๋อไม่ไปว่าคน แง่ อยู่ได้ของดีดี ดี ป่าใหญ่ค้อนน้ำลึกคนนี้มันออกต่ำต่ำต่ำไปหอดมวันเนี่ย
<laughs>
นักได้เลยปีไรวะเนี่ย
เจ้า
แต่แค่ก็นักดูแต่ว่ามันขอไปเตะแล้วปุ่นเห็นมันหอขอไปย่อมัน
มันมาเนาะ มันได้หนีมาเพ่ของนั้นเนาะ
ตอนนั้นเนาะ
<laughs> กะ
มาทุกวันหมามาโดด
เนี่ยหมอ อ๋อจะมาเป็นได้กับมันปุ่นวะเจ้านี่มีหนึ่งลงพิษละ
ปิ่มเป้าอยู่ตรงนี้
ลงพิษตี <laughs> มันรุ่นพอเจ้าหอยหนึ่งจะได้ปลากันวันนี้ จะปุ๊กจะหมานก็เป็นก็ สูง ขึ้นมาได้ สงสัยว่างบนหญ้าเจ้านี่ อยู่ในงอจำ2 เซนนะเจ้าลงเนี่ย รอเป็นตอดแห่เจ้า ส้มแล้วก็ก้อยยก <laughs> ลึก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 
ลงเกียร์คอติ๊กอ่ะ
ลงไปลึกเพียงคอจริงๆไอ้ดำน้ำยก ฮะ หันไหนหัน ขนาดหิมหิมน่ะน้องหนิงมันได้ปลาบึกเป็นซิปแล้วอะ ยังจะสุ่มยกอยู่เนี่ยเจ้ายังมีกันเตอะ เอาเลย อยู่ในโคเนี่ยสักมีสักตัว
มีสักตัวเนาะ
เจ้า เอารุ่นด้วยกันมา มา โอ้ยดำน้ำยกของหมอ โอ้ย หันหันหัน เออ ได้ปลาเกี้ยวเจ้านี่ ถอยหลังหน่อยเจ้า ปลาสร้อยกับม่วนแล้วนะอย่ามาเข้าพวกนี้
เนาะเอาสักตัวเนาะ
เนาะ เจ้า
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาสร้อยเขากำตัวกับม่วนแล้วนะ
ขอแหวนก็ไหมนั่น
ปันได้กันทำแล้วเจ้านี่อยู่หน้านี่บ่ได้เจ้านี่
ปลาลาด ปลานั่นไงปลาอย่างก็กายเหรอเออปลากายอ่ะ
เอาลองคิดแต่งยกคนละ
มันมากำปูเลย
ล่มนี่นะ ไอ้เนี่ยถ้าเป็นปลาขาวนี่มันยังมาอยู่ตั้งปืนนี่ ยิบเล็กผสมน้อย
เนาะ
โอ้เนาะ
เล็ก
ปลาอีกหนึ่ง
น้ำกูบอกมาแล้วนะ
หนึ่งตัว เก็บไว้ก่อนเจ้าเดี๋ยวก่อน โอ้ย เก็บไว้เดี๋ยว <coughs> จะสรุปให้ดูเจ้าว่าได้กี่ตัววันนี้เนาะ เอ้ยตกน้ำไปเหี้ย หมูเรือมันขึ้นกันนะ ได้ปลาบึกเจ้านี่ปลาหลามไว้ฮันเนาะ
ได้ก็ได้หลาย
มาหั่นตัวสัก <laughs> ตัวใหญ่ก็เจ้า <laughs>
ไม่ดีแต่บอกกัน10 กว่าโลเนี่ย
โอ้ สวยงามสวยงาม
ไปเนาะ
10 ปลายโลป่ะเนาะ เจ้า ขอบคุณเจ้า <laughs> ที่ตอนได้ปลาไม่ได้ทาย <laughs> สักงั้นฝูงปลาก็ดีเจ้า ดู ตัวขนาดเด็กคนเดิม เริ่มมีรางดีแล้วเจ้า เอามันสักกำเนาะ ดูห้าตัวกันอะ น่าจะอยู่ปืนจำนี่ เพราะว่านี่เป็นปลาหญ้าเนาะ อันนี้ยังวางบนหญ้าเนี่ยเลยเจ้า มีของปลามาก็เนี่ยเป็นโขงเนาะ
ครับ ที่ไปอะไรเก็บเลยเหรอตัว
ตั้งหนอกทั้งหมด เก็บ เออ ได้แน่ได้แน่ ดึงละตั้งนอกหรือตั้งใน นี่ ไปยังฮะ
ได้ละได้ละ
ไปยังฮะ
อ่าน
โอ้ฮันมีเต่าได้กันพูด
ได้แล้ว
มีเต่าเลยเหรอ
มันโอ้หิมออกตะเพียน
มีเต่าเดียว
ตะเพียนเจ้าได้ละ มัน โอ้ยเดี๋ยวกันเด้อ
ไปนี่
โอ้ย <laughs> นี่เอ๊ะ ไปอีกหนึ่งมันเจ้า เอาใหญ่แหมเด้อ ต่อเจ้าสุ่มเอาเนี่ยเนาะ จำเพิ่นออกกันเกือบหมดแล้ว
บ่เฮงเหงาเหงาอัน จะวางงำเหลือสักหน่อยก็ โอ้บอีบ้านนี่มันมาได้นี่
มันใจ ความอดทนเนาะ คนรอเท่านั้น
ได้ที่สอง เจ้าลงหน้ากันนี่ หนาวก็พี่
ฮะมะนาวครับ
หนาวอะ
ถ้าได้ป่าซ้ำให้จะมาหู้ซึกห้อนซึกหนาวเลยนะ เข้าก็จะไปยาก
อันนี้ใจบอลเลิกนะแต่มันนี่นะ ปุ่นกับบอดีลายคันมันก็เลิกอ่ะตีกับเรือนักๆอ่ะ
เปิ้นเปิดกะเจ้า
เนี่ย
เปิ้นเปิดให้หากะ
เบอร์จะได้ให้น้องโลเรือติ่มมันเนาะ
อ๋อ
เล็กขนาดนั้นนั่น
จ้าอ๋อหมายถึงบ่อเดียวกันแต่ตัดปุ่นเอง
ครับ
อ๋อ ร่วมมีเห็นบ่ออีกจ้ะ
เออก่อนไม่โค
เนาะพอป่าออกหิมมันเนาะ
ดินอยู่ลูกพ้น
นี่ไม่โคนะ แตกหนีเรือมาเพ่
จริงขนาดลูก เล็กขนาดนี้เอาเปล่ามันก็ได้อยู่นี่
<laughs> ลึกขนาด ได้อยู่ได้อยู่ ปลาอะไรเอ่ย ปลานีเรือปลานีเรือปลากระดีปะเจ้า วงปลากระดีเจ้า <laughs> เป็นหมูเลย เจ้า วงปลากระดี
ปากก็ดี
โอ้ย
จับนี่ของเก็บไว้นี่
ป่าน้อยเจ้ากะมาป่าน้อย ซ้ำมาเคยเข้า ดูโอ้ สาวเจ้านี่ดู กา มัน ตะเพียนเจ้าตัวเดียวเนาะ
เออ
โอ้ขณะมันออกมาเนาะ มาเพ่ ยกให้คนละนี่
เออ
แต่โทรศัพท์ว่าเจน้ำจะดีกว่านี่
ฮะบ่ได้แก่แล้ว ปักลักไว้แล้วนี่ ปรุงไปก็ดีก็ม่วนเจ้านี่
เออพอโทรศัพท์คนหันกะ
เนาะ
ว่าแล้วเนี่ยมันเลยวันที่4แล้วเดี๋ยวพอถามมันมาก่อนไปหรือยังโม่
โอ้ยเออ
ไปแปลงห้าแห้งก็นี่
เออกู
ยังน้อยไปไหน
เออมาเลยเลยแล้วอยู่แค่แล้วปักตางให้แล้วกูได้ฝาละ กูซื้อฝาละ
เอาเรามาไม่เอาไป
เอออยู่ปักตางได้แล้วซื้อฝานี้
เอ้ยหัวมันปล่อยเอง
ได้โลนึง ใครได้การพนันนึก เจ้าก็ต้องไปเคลียร์พุ่นแหละ นักอยู่นั่นก็ คนยับขายสักกี่คนก็ยังออกมาได้
ห้อยอยู่ตั้งนอกพูดให้หมดไปแล้ว
สี่ให้คนออก
หน้ามันเลิกตั้งนานเลยเขา สักตัวแล้วปลาบึกอ่ะ เข้าจำสองเส้นสักตัวแล้ว โอ้ย นี่แต่ปลาเนี่ยปลาแก้วเจ้าค่ะ
เอาเว้น
ปลาแหวน
คนที่หาได้วันค่ำไม่ได้หรอก
เจ้า
คนน้อยทำให้กับปลามานั่นน่ะ ขอบใจเอามัน
เอาจนก้านนะกัน
ก็กินไป เอาแล้วเปิดเอาปากขึ้นมาละเอ้ย พอแล้วเอ้ยปลาหลูขึ้นมาละโอ้เก่งตุ่มเล็กเล่นพอแล้ว โอ้
อ๋อ
พอแล้ว
น้องโจเยอะพอเหรอ อุ้มได้ก็ ขอดูหน่อยอ๋อประหารอะไรอยู่ในเรือแหละอ๋อ ดูอ๋ออยู่ในเรือพระเจ้า ป้าดเถอะ สุดยอดสุดยอด ขอบคุณเจ้าโอเคค่ะ โอ้ตัวใหญ่ขนาด ป่าอยู่ตั้งปุ่นกันเจ้านี่ โอ้ ปุ่งปลากระดีดู ปลา หนีเรือ หนีเรือมา เก็บปลากระดีก็ได้อ๋อ สามตัว หน้ามันสูงตั้งอย่าง
ปลาใหญ่มันเข้ากำเจอนะ
มีแล้วเจ้าตอนนี้มีปลาใหญ่มาเลยไหม มีกับปลาน้อยปลากระดีนี่กะ เจ้า พุงปลากระดี
เข้าคือเข้าจัง
เดี๋ยวตกจำได้เหือ โอ้ เป็นยังน้องโยก ลม อย่างมันขึ้น ยังบ่ขึ้นได้ละหนึ่งตัว ตัว ไปฟูงก็ โอ้ตัวเดียวเจ้า ปลาหมอท่านเหยียบของเขาเนาะตัวน้อย พอเพิ่นเอาป่าขึ้นนะเจ้า เต็มเรือเพิ่นว่า แสดงมันได้ไปเก็บบรรยากาศดู โอ้ ดู สามตัว ปลาตอง 10 กรัมเจ้า โอ้ได้อยู่ นี่ปลูกปลากระดีเจ้า จะ หมวนอยู่เจ้า โอ้โหของหัวมันนี่ พ่อกำปวงอีหมวนอยู่เจ้านี่ ยาหายแห้งเนาะ
เมย์ไปโรงเรียนอุ้ย ได้โทรเลย มันจะได้ไปเหรออุ้ย มันตัดเมย์ปิด
นี่เป็นหลงมาอย่างโมแล้วปากกระดี เข้าตลอด
พูดแน่ขอแขนพูดแน่
หนาวแล้วเจ้านี่ตอนนี้
ที่มาซื้อประมาณหรอก
ยืนในห่มกำ ลมจอย
นี่แม่ว่าเอา วันไหนก็ยังกาเลยเอาไปซื้อ เนาะเนาะเนาะสามารถเอาเนาะ อันนี้เนี่ย มันนั่นเนาะไอ้หันมันเข้ากว้างเข้ากว้างอยู่ในจันนี่อ่ะ
กันนั่นเนาะ <laughs> น้องกับใครหันเหมือนกันนั่นนี่ <laughs> ตึงมาหิมนี่กันแล้ว
เออ
เอาปลามัดใส่เกียร์จงใส่ตามบ่
<laughs> ก็ดีนะ <laughs> มาแต่ก่อนนี่ โอ้ยลมจะดู คนออกหนอกเก็บเสียงหมดแล้วเนาะเจ้า หนึ่ง สามตึ้งมาตั้งนี้เจ้านี่ ยืนรุ่นจัดเมินแล้วเนาะแบบนี้เลยเจ้า ค่ะบักเข้ายินฟังนี่เลยเนาะ มันจะยกทรงไทยแล้วเจ้า ตัว ทรงไทยแห่งกำ โอ้ยมีแต่ป่าหมดละ เจ้านี่เจ้าสรุปผลงานอย่างหนึ่ง โอ้ยได้ตะเพียนตัวหนึ่งแล้วก็อ่านปลาเน่เน่ของปูได้เจ้า แล้วก็ปลาน้อยเนาะอย่างหนึ่งอยู่เลือกหมายพิตีเจ้านี่เปิ้นได้ป่ากันอยู่ตั้งปุ่นเนาะ ป่ามันไม่ยอมมาเข้าโคตรงเพ่เลยเจ้า แล้วก็คนน้อยไปหน่อยเนาะเจ้าเนาะคนจะอยู่กับค่อนกับหมู่ตั้งปุ่นตั้งตีไก่ๆปุ่นเจ้าอย่างหนึ่งเลือกหมายพิษไปหน่อย เลยได้มายาเจ้าเนาะ <laughs> ถือว่าไปเก็บบรรยากาศเนาะเจ้าเนาะบัตรร้อยเดียวเจ้าถือว่าไปม่วนไปงานกับเปิ่นเมื่อเราเจ้าบ่ได้ไปเก็บบรรยากาศหนองเนาะ เจ้าและสรุปผลงานเพื่อดูแค่นี้ก่อนเจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาอีกหนึ่งตัวเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจ้าติดตามอีกหนึ่งไม่คลิปหน้าเจ้า